เรื่องจริงนะ
พัดลมเราซื้อมานี่เนาะ
อ้าวก็ซื้อมานี่ดิจะซื้อไปไหน
ถ้าได้มา ถ้าได้มานะถ้าได้มาตรงนี้ถ้าได้มา
ซื้อไปบ้านตัวเองมั้ง <laughs> ให้ยืมบุญ1
เดือน
เดือน
ค่ะ
เชื่อเครดิตดู
เดือน
นะไม่เกินเดือนหนึ่งนะ จะให้หายปวดตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
ขอเป็นเดือน
เอาพนมมือรับสิสาธุสิเอาไหม
สาธุ
เอากรรมเวรที่ทำมาทั้งหมดน่ะขอว่าบุญเนี่ยเบิกมาใช้ก่อนเลยอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ที่มือให้หมดเลยขอพระองค์ทรงแสดงฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงปาฏิหาริย์ขอให้องค์สฟิงค์จงแสดงปรากฏการณ์ให้ผู้คนเห็นต่อหน้าเลยว่ามือที่ชานิดๆให้หายเดี๋ยวนี้เลยนะคะสาธุ
สาธุ
ดูเลย ลูกหลานใครเนี่ยจับหน่อยได้ไหมกลัวเป็นอะไรไปจังเลยอะ
แต่เขาพูดไม่ได้อะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรมากกว่าเดิม ที่นี่แรง
จิ๊บ จับหน่อย นี่พาเขามาเอง
จ้ะไม่ได้มาทำเพราะพระพุทธองค์เสด็จตอนนี้ อ่ะดู
ค่ะ เบา เบาแล้วเนี่ยไม่รู้มันเบาวิวอะ
ฮะ
มันเบาวิวไปเลยอะ
มาวิอ่ะกับพระพุทธองค์แสดงฤทธิ์คุณเชื่อไหมว่าพระพุทธองค์เนี่ยอยู่เหนือหัวอาจารย์เนี่ย
ค่ะ หายละ
22,200 พระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเสด็จหมดเวลาที่อาจารย์บำบัดอาจารย์ถึงไม่ให้ใครมาผ่านมาเรียกอาจารย์มาอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณไม่เห็นแต่อาจารย์เห็นท่านเห็นคุณคุณไม่เห็นท่าน นะคะไอ้ที่เป็นอยู่ในกรรมเยอะอยู่แล้วอย่ามาสร้างกรรมเพิ่ม นะจ๊ะ
ค่ะ
ตกลงมือเป็นไง
หายเลยค่ะหายเลย
หายเลย หายทันทีเลยเหรอ
ค่ะหายเลยเมื่อกี้มันเบาวิวอะมันเบาไปเลยแล้วก็เนี่ยไม่มีแล้วอะ
นี่ 1 เดือนนะที่ท่านให้ยืมบุญน่ะ
ค่ะ ค่ะ 1 เดือน
ว่าคุณตั้งใจจะทำพัดลมใช่ไหมท่านก็ให้คุณหายก่อนเดือนหนึ่งถ้า1
ค่ะค่ะ
เดือนคุณไม่มานะอาจารย์บอกไว้เลยง่อย อยากเป็นง่อยก็เลือกเอานะ
ค่ะ
พิสูจน์ก็ได้ว่าที่อาจารย์พูดจะจริงไหมลองดูไหมล่ะสัก2 เดือนแล้วค่อยมา
ไม่ลอง
<laughs> ง่อยไปก่อน นะจ๊ะ
ค่ะ
คราวนี้หลานมาคราวที่แล้วเป็นอะไรมาลูก
เลือดกำเดาไหล
เลือดกำเดาไหลหนูชื่ออะไรจ๊ะ
เด็กหญิงนวภัส ตุ้ยวงศ์
ฮะ
ณวพัฒน์
นวภัส
ณวพัฒน์ตุ้ยวงอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ9 ปี
9 ปีอยู่ชั้นอะไรจ๊ะ
ป.3
ป.3 หนูเป็นเลือดกำเดาไหลมาเหรอลูกไหลมากขนาดไหนจ๊ะ
ก็
ตอนนั้นอะ อาทิตย์หนึ่งไหลกี่วัน
ไหล2 วัน 3 วันบ้างมีอาทิตย์หนึ่ง2 วันบ้างแต่บางครั้งก็เป็นเดือนครั้งบ้าง
ไหลทุกอาทิตย์ นะคะแล้ววันนั้นอาจารย์บอกหนูว่าเป็นเพราะอะไรลูกถึงเลือดกำเดาไหล
ตบหัวพ่อตบหัวแม่
ตบหัวพ่อตบหัวแม่หนูเล่นของสูงไงลูก
ตกเล่นแล้วเนาะ
<laughs> ตบเล่นแต่ก็เป็นกรรมนี่ไงคะเป็นกรรมที่เราคิดไม่ถึงต่อให้หนูไปหาหมอรักษาหนูก็ไม่หายอยู่เงี้ย
ไปปรึกษาหมอหมอก็บอกผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะหมอรักษาปรึกษาหมอ
อ๋อไปปรึกษาหมอ หมอก็หมดปัญญาช่วย เป็นมากี่ปีนะ
ตอนนั้นอายุ2 ขวบเนาะที่ได้อยู่
เป็นมาตั้งแต่2 ขวบ
อุดรอ่ะเนาะ
จนตอนนี้กี่ขวบนะ
ตอนนี้9
9
9เขาเป็นมา7 ปี
แต่บางครั้งก็หายไปนานเหมือนกันแล้วถ้าเวลาเป็นหวัดก็
จ้ะ
จะออกมาแต่ทีนี้เมื่อวานวันซืนนี่เป็นไข้เป็นหวัดไม่ไหลจะซิบซิบอยู่ข้างในเขาจะเอามือกดออกมาแม่เลือดกำเดาไหลแล้วแต่ไม่ออกมาไม่เหมือนเดิมทุกครั้งจะไหลแดงเต็มหมดเลย
อ่ะ ไม่นะ จ้ะ จ้ะ เพราะอะไรรู้ไหมหนูถึงว่าบางครั้งก็นานๆเป็นบางครั้งก็เป็นถี่เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวอาจารย์บอกให้เอาไหมลูกเพราะว่าเวลาที่หนูตบหัวพ่อแม่หนูก็ไม่ได้ตบทุกวันใช่ป่ะ นะคะทีนี้ เมื่อวานเนี้ยใช่ไหมออกมานิดๆ เตือนให้มา
นั่นแหละใกล้จะมา
ว่าอย่าลืมไปสารภาพไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านสวนพีระมิดนะจากวันที่หนูมาครั้งแรกมาจนถึงวันนี้นานแค่ไหนแล้ว
มาวันที่22
เดือน
เดือน
สิงหาป่ะ
ใช่เนาะสิงหาเนาะ
เดือนที่แล้ว
สิงหาเดือนนี้กันยาใช่สิงหา 22 สิงหา
จ้ะเกือบเดือนแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยคุณแมว
วันนี้ 11 กันยา
วันนี้ 11 กันยา53เกือบเดือนแล้วเนาะ
เกือบเดือน
ไม่ไหลเลยสักวันหนึ่งตั้งแต่กลับไปใช่ไหม
ค่ะไม่ไหลสักวัน
เพิ่งมาเตือนเมื่อวานเนี้ยนิดๆนะจ๊ะ
เมื่อวาน
อ่ะหนูคิดว่าหนูหายเพราะอะไรลูก
baansuanpyramid
ใครอะที่ทำให้หนูหายอะ
อ.อุบล
โอ้ยอาจารย์อุบลนั่งเฉยๆไม่ได้ให้ยาอะไรสักหน่อยไม่ได้ฉีดยาด้วย
แต่กลับไปแล้วไปกราบทั้งสองคนนะกราบเท้าปู่กับย่า
กับ ปู่กับย่า
กราบเท้า
จ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนูหายเพราะว่าหนูไม่ได้ตีหัวปู่กับย่าอีกใช่ไหมลูกที่หนูเรียกพ่อกับแม่นี่แหละนะจ๊ะแต่อาจารย์อุบลไม่ใช่คนที่ทำให้หนูหายหรอกลูกพระพุทธองค์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านสวนพีระมิด พลังพีระมิดและสฟิงค์นะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปกราบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกราบพระพุทธองค์กราบสฟิงค์ขอบคุณนะลูกนะเวลาที่หายแล้วเนี่ยต้องมาทำแบบนี้หนูจะได้ไม่ต้องเป็นอีกนะลูกนะอ่ะอนุโมทนา
อาจารย์ ค่ะ
ที่หายสาธุ
เราควรจะสำนึกผิดเราควรจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวของเราเหมือนกับที่ผมพยายามเปลี่ยนนักเรียนนะครับทุกคนให้เป็นคนดีเหนือสิ่งใดนะครับก็เท่ากับว่ากรรมของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับเขาก็จะกลายเป็นคนดีและเขาเหล่านี้แหละถ้าเผื่อจำนวนเพียงพอและพวกเราช่วยกันทุกคนนะครับ ประเทศชาติของเราจะไม่โดนวิกฤตหนักๆเหมือนกับญี่ปุ่น เหมือนกับไต้หวันเหมือนกับฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตอนนี้โอกาสที่เขาจะจมหายไปทั้งประเทศจะสูงมาก นะครับแต่เราสามารถช่วย ประเทศไทยของเราและถ้าเผื่อเราช่วยกันเยอะๆเราช่วยทั้งโลกได้ด้วย นะครับไม่ให้เกิดภาวะวิกฤต ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกของเราซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้นะครับ
อ่ะทางนี้ว่าเล่ามาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านสวนพีระมิดเรื่องอะไรจ๊ะชื่อ
สว่างตุ้ยวงครับ
สว่างตุ้ยวงอาชีพ
ค้าขายขนมครกครับ
ขายขนมครก
ครับ
อร่อยมาก
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องโฆษณาแล้วขายดีระเบิดขายอยู่สระแก้วลพบุรีเหรอ
ครับ
แล้วถ้าอาจารย์ไปจำได้ไหมเนี่ย
จำได้
เดี๋ยวว่าจะไปซื้อขนมครกสัก2 บาท
ให้กินฟรี
ไม่ต้องซื้อ
ขายเปล่า
ให้ชิมฟรี
ไม่ต้องซื้อให้มาเลย
โอ้เอามานี่ตั้งหลาย หลายร้อยคู่แล้ว อ้าวมาบ้านสวนพีระมิดครั้งแรกมาพร้อมกันป่ะจ๊ะ
ครับมา
ตอนนั้นเป็นอะไรมาจ๊ะ
ปวดแขน
ปวดแขน
ครับพอซื้อยามากินมันก็ ต้องกินทุกวัน
ต้องกินทุกวันยาแก้ปวด
ยา
2 ปีได้
2-3 ปีนี่แหละ
จ้า
กินมันถ้ากินมันก็เบาหายไป
จ้า
ไม่กิน
ตั้งแต่มาสวน ตั้งแต่มาสวนเนี่ยซื้อกินครั้งเดียว
ตั้งแต่มาบ้านสวนพีระมิดเนี่ย
ครับ
ซื้อกินครั้งเดียว
กินครั้งเดียวอยู่
ซื้อกินทำไมเรามาแล้วยังซื้อกินอีก
กันพอเลยเวลากินหน่อไม้แล้วกลัวทีนี้
ก็ เวลามันกินหน่อไม้ประมาณมัน
ซื้อกันไว้ก่อนกินกันไว้ก่อนกลัวมัน
กันจะปวดก็เลย
แล้วเราจะไปกินทำไมหน่อไม้อะ
ปวดเดี๋ยวมันไม่ปวด ชอบ
มันชอบของแสลง
ชอบกิน
คนมีกรรมก็จะไปหาแต่สิ่งที่จะพาป่วยแหละกินใช่ไหมผงชูรสไม่ดีนะลูกแต่มันอร่อยกินแล้วก็เป็นมะเร็งกันบ้างเบาหวานความดันหัวใจเพราะต้องใช้กรรมไงต้องไปหาของไม่ดี
ถ้าไม่กินถ้าไม่ใส่กับข้าวถ้าไม่ใส่ผงชูรส กินไม่อิ่ม
นั่นแหละผงชูรสเป็นเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เป็นวอลันเทียเป็นอาสาสมัครที่มาทวง มาแก้แค้น มันจะต้องหาสารเคมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตไงคุณแม่นะคะเป็นสาร ไม่ใช้ที่นี่ก็ไม่ใช้ แม่ครัวที่นี่เคยแอบใส่ แม่ครัวปวดท้องปวดหัวโดนหลวงพ่อเคกหัวโดนบิดท้อง <laughs> ห้ามแล้วไม่ฟังโดนหมดแหละถ้าสั่งอะไรแล้วยังทำมาที่เนี่ย จนกระทั่งหลวงพ่อบอกว่าต่อไปเองไม่ต้องพูดอะไรแล้วพูดครั้งเดียวต่อไปข้าจัดการเอง <laughs> ไม่กล้ากันแล้วพวกเนี้ย <laughs> อ่ะปวดแขนพอมาบ้านสวนพีระมิด
หายไปเลย
หายไปเลย
มาเที่ยวก่อน มันก็หายเนาะ มาเที่ยวนี้ก็สบายใจไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดอะไร
จ้ะ แล้วทำบุญด้วยอะไรกันบ้างที่มาแต่ละครั้งสองครั้งอะ
ปัจจัย
ครั้งแรก
ทำบุญปัจจัยครั้งแรกก็ปัจจัยและเอาขนมซื้อขนมมาแล้ววันนี้เอากระเทียมกับซีอิ๊วมา
จ้ะ
แต่ไม่ได้เอามานี่เอาไปไว้ครัวเลยค่ะ
จ้ะไม่เป็นไรเอาไปลงครัวเลยไม่เป็นไร
ค่ะ ลงแรง
นะ
ไปขุด
ทำบุญด้วยแรงก
ทำบุญกัน
บ่อ
ทำบุญ
าย
มาขุดหลุม
ด้วยแรงขุดหลุม
จ้ะ
ช่วยเขาจับนู่นจับนี่ ขนอันเนี้ยขนบล็อกอิฐบล็อก
คุณ
นี่ตั้งแต่เกิดมานะคุณเคยเห็นไหมเนี่ยไปใช้แรงกายแล้วหายจากโรคอ่ะเคยได้ยินกันมาก่อนไหมในชีวิตเนี่ย
ไม่เคยมันแปลกตอนมาที่แล้วมาฟันผ่าฟืนอะได้259เล่มอะ
ไม่เคย
ค่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บอะไม่เจ็บอะไรเลยมันยังหัวเราะอยู่ว่าทำไมเราไม่เจ็บอย่างเงี้ย
เนี่ยขุดหลุมปกติจะมันจะเจ็บก่อนนะ
ค่ะ
มันเป็นรอยเนี่ยแตกมันไม่เจ็บเลย
มหัศจรรย์ไหม ไปเล่าให้ใครเขาฟังเขาจะเชื่อคุณไหมเนี่ย
ยังนึกกันอยู่
ไม่รู้นะ
มันไม่เจ็บ คุยกันยังหัวเราะกันอยู่กับแม่ค้าโรตีฮะ
คุณไม่รู้สึกอายคนเหรอ ไม่รู้สึกอายคนกลัวเขาหาว่างมงายเหรอมาทำแบบนี้แล้วโรคหายอ่ะ
มันอยู่ที่ใจมันรู้เนาะรู้อยู่ในใจเรามันรู้อยู่กับตัวเราอ่ะมันเบามันอะไรมันรู้สึกว่าดีไปหมดแหละ มันรู้เลยอ่ะ
<laughs>
ไม่อายไม่อายเลย
ไม่อาย ไม่อาย
100% ไอพ่อของตัวเล็กเนี่ยเขาเป็นคนแบบขี้โมโหขี้เถียงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
พ่อสอนอะไรนิดหน่อยเขาก็เถียงเถียงแล้วก็กลายเป็นทะเลาะกัน
อืม
หลายเที่ยวหลายครั้งที่ก็อยู่ตอนนี้อยู่เช่าบ้านอยู่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ ทะเลาะกันครั้งสุดท้ายเขาก็ไม่มาหาแบบมาแอบมากินข้าวแล้วเขาก็ไปเขาอยู่ที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ทีนี้จะย้ายบ้านเช่าเขาก็ไม่มาช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ ย้ายวันนี้พรุ่งนี้
เราจะย้ายบ้านเช่าเขาก็ไม่มาช่วย
ค่ะเขาไม่มาช่วยเลยโกรธพ่อทะเลาะกันทีนี้ก็
อ่า
ย้ายบ้านวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปขายขนมก็วีก็มาเที่ยวหาเนาะ
อืม
ว่าบอกว่าลูกดื้อลูกแบบนิสัยไม่ดีเถียงพ่อแต่ไม่ทำยังไงให้มันหายเขาก็บอกว่าให้นั่งภาวนาอะไรเงี้ยนั่งภาวนา
อืม
ตอนนั้นยังไม่ได้มา
แบบ
ตอนนั้นยังไม่ได้มาบ้านสวนพีระมิดอืม
ตอนนั้นมันยังไม่ได้มา วีเขาสอนให้บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรตัวเขาแล้วก็
อืม
อะไร เทวดาที่รักษาตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เขาช่วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ของเราด้วย
ค่ะค่ะ
ทีนี้ก็ กลางคืนมาก็ชวนกันสามปู่หลานเนี่ยปู่ย่าหลานเนี่ยนั่งภาวนากันสามคนพรุ่งนี้ตอนเย็นเขามาหาตอนมืด
อืม อืม
พอเขาเข้าบ้านมาแม่ก็ร้องไห้
อืม
นี้ก็ออกจากบ้านมาก็มาบอกพ่อ พ่อบอกเข้าบ้านได้พ่อเขาไม่ว่าอะไรแล้วเขาเรียกพ่อสองคนน่ะเนาะ
อืม
พ่อวัดพ่อเขาบอกให้เข้าบ้านได้
อืม
พ่อเขาไม่ว่าอะไรแล้วมันเห็นน้ำตาแม่ไหลมันก็มาเข้ามาเช็ดแล้วก็กอดกันกอดกับลูกนี่
อืม ใช่ไหม
ภาวนาคืนเดียว
นั่นแหละ
ยังว่าบอกว่าอย่ามาอยู่ด้วยนะมาขออยู่ด้วย
อยากมาอยู่ด้วยมาขอตอนนี้ขนของมาอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วอะ
ก็ดีกันแล้วกับลูก ที่โกรธกัน เนี่ยไงวิธีอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวของคนที่ มีปัญหากับเราเป็นศัตรูกับเราหรือคนที่เรารักอาจารย์เนี่ยให้ทั่วไทยเลยทุกคนที่มาบ้านสวนพีระมิดเนี่ยอาจารย์จะอุทิศบุญให้หมดทุกคนที่ซื้อพาเมล่าซื้อเสื้อบ้านสวนทำบุญกับบ้านสวนพีระมิดทุกอย่างเข้ามาบำบัดเนี่ยอาจารย์จะอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวให้ทุกคนได้รับอานิสงส์ผลบุญนะคะนี่คือสาเหตุที่ทำให้อยากมาที่นี่ใช่ไหม
มันเห็นไว
ครับ
วันเดียวได้ผลเลยภาวนากัน 3 คน
วันเดียว ตอนนั้นมาก็ทำมาตลอดตอนนี้เขาอารมณ์ดีขึ้นเยอะ
นะคะ ค่ะ เปลี่ยนไป
เปลี่ยน
มีความสุข
มีความสุขมี
เพราะฉะนั้นใครจะว่าเรางมงายก็ช่างเถอะเนาะถ้างมงายแล้วมีความสุขเอาเนาะคุณแมวเนาะ
เอาตังมาให้ทุกวันตอนนี้ ลูกค่ะลูกชาย
เขา ขายพระไง
เอาอยู่เปิดแผงพระอยู่
พระอะไรเขาเปิดแผงพระขายเอาพระมาปล่อยตรงนั้นเอาตรงนี้ไปปล่อยตรงนู้น
อ๋อ อ่
ก็เอา
ได้
า
ตังมาให้
กำไร 100-200
ก็เอาตังค์มาให้พ่อแม่
ตังมาให้แม่
อ๋อจ้ะ
ส่วนให้ก็ให้ส่วนที่ฝากก็เก็บไว้ให้เขา
จ้ะจ้ะ นี่คือชีวิตที่ดีขึ้นที่จะมาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะจ๊ะ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ฟังของคุณแม่ประคำฟักโตบ้างคุณพยาบาล <laughs> โรงพยาบาล
โรงพยาบาลสิงห์บุรีค่ะค่ะ
สิงห์บุรีนะคะเกษียณมาแล้ว
เกษียณแล้วค่ะ
คุณแม่มาบ้านสวนกี่ครั้งแล้วจ๊ะ
ครั้งนี้ครั้งที่รู้สึกจะครั้งที่สี่ค่ะครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่
ค่ะ
ค่ะ
ครั้ง
จะมาบอกอะไรอาจารย์จ้าวันนี้
ก็จะมาบอกว่าที่ว่าหมอที่ว่าวัดความดันโลหิตครั้งนี้ไม่ได้ชีพจรจับไม่ได้ตรงนี้ได้แล้วความดันขึ้นแล้วเป็นปกติ
เดี๋ยวก่อน คนฟังอาจจะงง
ค่ะ
เดิมที่เคยมาหาเนี่ยแขนข้างซ้ายมีปัญหาจับชีพจรไม่ได้
ค่ะมีปัญหา ค่ะเป็นมา 10 ปี
เพราะอะไร มันไม่มีความดัน
ความดันก็ไม่ได้ว่าหมอวัดไม่ขึ้น
เพราะว่าเหมือนกับว่าข้างนี้
เส้นเลือดที่จากหัวใจมาเลี้ยงอวัยวะส่วน
มันไม่สูบฉีด
มันมีรอยคอดอยู่รอยคอดทำให้เลือดเดินไม่สะดวก
ค่ะ
หมอก็จะให้ใส่ อะไรอะบอลลูน
ขยายทำบอลลูนขยาย
ค่ะขยายเส้นเลือดทีนี้ก็ขณะที่นอนโรงพยาบาลก็บอกว่า ปรึกษากับตุ้มตุ้มแม่จะไปหาที่บ้านสวนนะ
ค่ะ
แล้วตุ้มเป็นคนเฝ้าไข้
ค่ะ
ตุ้มก็บอกว่าแม่ต้องหายที่บ้านสวนแม่ก็ต้องหาที่บ้านสวนว่ะไม่ใส่แล้วว่าอย่างนี้ก็คุยกันแบบ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ไป พอออกโรงพยาบาลแล้วตอนนั้นก็ยังจับชีพจรตัวเองไม่ได้นะคะปกติเป็นคนจับเองได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปนอนพักอยู่บ้านมวล2 คืน
อืม
ขณะนั้นปฏิญาณแล้วว่า จะต้องมาหายที่บ้านสวน
อืม
ก็คืนที่สองก็ลองจับตัวเองใหม่ก็บอกว่าแฟนมวลบอกไอ้เตี้ย แม่จับได้แล้ว
จับชีพจรได้แล้ว
จับชีพจรตัวเองได้แล้ว
มีตุ๊บตุ๊บแล้ว
ตุ๊บๆแล้ว
ตอนแรกมันไม่ตุ๊บเลย
10 ปีไม่ตุ๊บเลย
10 ปี
เป็นมา10 ปีนะคะแต่ว่าไม่มีอาการอย่างอื่นนะเราก็ไม่ได้สนใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จนไปนอนโรงพยาบาลเปาโลที่ว่าท้องเสียไปอ่ะ
ค่ะ
พวกพยาบาลพวกหมอเนี่ยตกใจหาว่าช็อก
ค่ะค่ะ
แต่ตัวเองก็นอนดูเขาเอ๊ะเขาวิ่งทำไมกันนั่นเราไม่เห็นเป็นไรเลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็หมอก็เอาไปตรวจเอ็กโคดูก็เจอว่าเส้นเลือดขอด
อืม
มันกิ่วอยู่ค่ะหมอบอกให้ไปใส่บอลลูน
อืม ค่ะ
ก็ แบบเหมือนกับท้าทายอ่ะไม่เอาไม่ใส่
อืม
ขอเวลาปีหนึ่งก็แล้วกันว่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
บอกกระตุ้มบอกว่าแม่จะไปหาที่บ้านสวนนะ ตุ้มก็บอกว่าแม่หายแน่ๆบ้านสวนน่ะ บอก
<laughs>
แม่ก็ว่างั้นแหละ
ค่ะ
แต่พอออกโรงพยาบาลแล้วก็ไปนอนบ้านพักมันมวนอยู่ไปพักฟื้นอยู่2 คืน
ค่ะค่ะ
มันก็จับชีพจรตัวเองได้
พอตั้งใจว่าจะมาแค่นั้นแหละ
แค่ตั้งใจ
ค่ะ
พูดแล้วขนลุก
ค่ะ
เสร็จแล้วพอวันที่7หรือที่8ไม่แน่ใจนะคะของเดือนสิงหาเนี่ย
ค่ะ
ก็หมอนัดให้ไปตรวจซ้ำหลังออกโรงพยาบาล
ค่ะ
ความดันข้างนี้ขึ้นมาเป็น120
เท่ากับวัดความดันได้แล้ว
แต่ที่วัดไม่ได้วัดแค่ 70 5 10 ปี
จากที่วัดไม่ได้มา10 ปี ค่ะ
ก็บอกเอ๊ะ เอารู้วะ
เอาแล้ววะ <laughs>
บอกงี้นะ ก็ พอวันที่9หรือวันที่10ก่อนเข้าค่ายก็มาหาอาจารย์อีก
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วก็มารายงานให้ทราบไปครั้งหนึ่งแล้วแต่คนเยอะมาก
ค่ะ คนเยอะมาก
แล้วก็พอกลับไปแล้วก็มามันมาเข้าค่ายมาอีกครั้งหนึ่งเอาของมาถวายมาบริจาคค่ะ
ค่ะ